สวัสดีครับ อยู่กับปอซ่าสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นป้ายเหลืองฉบับสายฟรีนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะครับ แต่ต้องอดทนหน่อย ส่วนผมเติมแพ็กไปนิดหน่อยครับ โดยวันนี้เราจะมาเปิดกบโดยใช้ ruby จากการที่เราเป็นป้ายเหลืองเนี่ยแหละครับ จะได้เดือนละ 300 เพชรทุกเดือนนะครับ เป็นแนวทางสำหรับการดองป้ายเหลือง หรือคนเล่นป้ายเหลืองนะครับ สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูนะครับ ก็หา ruby เหมือน ป้ายยูได้เหมือนกันครับ เพราะว่าป้ายยูถ้าเกิด รีโหดๆหน่อยก็จะได้ประมาณเดือนละ400 600นะ เดี๋ยวเดือนนี้ผมก็จะได้เป็น 460 นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเคลียร์ stage หลักกันก่อนเลย มีด่าน 50 นะครับ ด่าน 100 แล้วก็ด่าน 150 quest พวกนี้รีทุกเดือนนะครับ ให้เราเคลียร์อย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เราก็จะได้ มา300 ทุกเดือน ไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บอทอัพแร่ จริงๆผมกะว่าเดือนนี้ จะเอา ruby ทั้งหมดไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับ แต่ผมว่ากระดิ่งชิ้นเดียวก็น่าจะพอแล้ว ลุ้นอย่างเดียวครับ ที่เปิดครั้งเดียวแล้วขอให้กระดิ่งออกมานะจะได้มีเกียร์รถแร่2จุดให้ชินจินะฮะ อ๋อขอบคุณเพื่อนมากๆนะฮะ ส่งมูลเยลลี่มาช่วยด้วย มูลเยลลี่นี่พอหมดเดือนไปแล้วก็น่าจะยังเก่งอยู่นะครับ แค่ปล่อยตัวช้าลงกับใช้แร่เยอะขึ้น เพราะว่าไม่มี buff ของประจำเดือนแล้วครับ ครับ แล้วก็ไปต่อที่ด่าน 100 นะครับ ด่าน 100 ผมจะใช้เพื่อน คนนี้ละกัน จะได้จบไวๆหน่อยนะครับ อ๋อ แล้วก็สำหรับโคลาโบเดือนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า จะมีตัวที่ พอจะใช้ได้อยู่ประมาณ2ตัวนะครับ มี เบนิมารุกับ ชินระใช่ไหม ขออ่านชื่อก่อน ตัวนี้นะครับ ชินระใช่ครับ แล้วก็เบนิมารุ ตัวของเบนิมารุเนี่ยผมว่าตัวมันใช้ได้เลยนะครับ น่าจะคล้ายๆลูเดียสมั้ง แต่ไม่มี buff สะท้อนนะครับ จะเป็น buff barrier กับแม่นยำทักษะนะฮะ 40% แล้วก็มีตายเกิดนะครับ ส่วนชินดานี่ผมเสียดายนะ skill ข้ามมันน่าจะมี damage สัก 3,000% น่าจะเก่งเลยแหละ แต่ก็แร่ใช้ 2,000 นะหนักหน่วงมาก แต่แค่นั้นแหละครับ อย่ามาเทียบกับชินจิผมเลย ชินจิผมใช้แร่ 2,600 เยอะเกิน ไปด่าน 150 นะฮะ แล้วเราจะไปเปิดกบกัน ผมลืมกดเพื่อนไปด้วย อาจจะช้าหน่อยนะครับ บอทอัพแร่ซะด้วย เราใช้ไอเทมเลยครับ จะได้จบไวๆหน่อย โอเคครับ เกียร์ที่ผมไปส่องๆมาก็จะมี ธาตุไม้นะครับที่ว่าดูดีสุด ส่วนธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับของเกียร์7ดาวโคลาโบรอบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มาครับ เดี๋ยวเรามารับรูบี้กันนะฮะนี่ครับ reset ทุกเดือนนะครับ ได้เดือนละ300บี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็มี466แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา โอเคฮะ เราน่าจะได้เปิด ตัวโคลาโบด้วย1รอบนะฮะ โอเคครับ มาลุ้นกัน ได้มาก็เก็บสะสมนะครับ ไม่น่าจะได้ปั้น เพราะว่าผม ไม่สามารถหาวัตถุดิบได้ในป้ายเหลือง มานะครับ <laughs> ท่านประธาน ท่านประธานครับ นะครับ ท่านประธาน ขอให้เป็น กบฟ้า2ตัวนะฮะ แม็กเลย เดือนนี้ พลังท่านประธานครับ ไป เปิดได้ครั้งเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวมีลุ้นของส่วนของคะแนน point ครับ ได้อีกครั้งหนึ่ง เปิดมาตัวแรก ปึ๊บ กบแดง ขอตัวที่2เป็นกบฟ้านะฮะ ไปครับ ปึ๊บ กบแดง2ตัว อ๋อ หน้ามืดเลย ค่อนข้างหนักนะฮะ รอบนี้ มา เราได้เปิดตรงนี้รอบนึงครับ ขอกบอะไรก็ได้ครับ ของ point แต่ขอเป็น8ดาว ไม่เอา7ดาวพอ มาครับ ได้7ดาวอ่ะ โอ้โดนตัดเกิด อดเกิดเลยเดือนนี้ เดือนที่แล้วได้กบฟ้ามาตัวหนึ่งนะฮะก็ยังดีแต่รอบนี้ไม่ได้เลยครับ ผมอัพกบฟ้าที่มีอยู่ก่อนนะฮะจำได้ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งผมยังไม่ได้เอามายัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหา Ranger ยัดให้ เจ้าชินจิหน่อย โอ้น่าเสียดายนะฮะ เปิดไปไม่ได้กบฟ้าเลย โอกาสอยู่ที่ประมาณ 37% นะฮะ เปิด 10 ครั้งก็จะออกประมาณ 4 ตัว แต่ผมเอาตัวไหนยัดไปดี เอาเวลไม่ขึ้นซะด้วยสิ เดี๋ยวค่อยยัดวันอื่นดีไหมโอเคเดี๋ยวผมค่อยมายัดวันอื่นแล้วกันวันนี้เวล ตรงนี้ไม่ได้คูณ2นะครับ เวลขึ้นมานิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกระดานห้องทดลองกัน อ๋อแย่จัดเลยเดือนนี้ได้กบแดง2ตัว กระดานนี้ผมลองเล่นไปหน่อยนะเผื่อมีดวง โอเคฮะกระดานไม่สวยเลยครับ ไปดูส่วนของกิวนะฮะ อันนี้กิวของ พี่ชิโร่เขานะครับ ชิโร่ป้ายเหลือง ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มเฟซน่าจะพอเคยเห็นผ่านๆตาอยู่ กล่องของรางวัลรับไปแล้วนะครับ งั้นก็เหลือในส่วนของ PVP นะเดี๋ยวเล่น PVP ให้ดูสักตาครับ มีคนที่มาตีเราก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้ อ๋อนี่ไงตัวใหม่ มาเดี๋ยวผมลองไปดูตัวใหม่หน่อยดีกว่า <coughs> ถ้าชนะก็ดีฮะถ้าแพ้ก็ถือว่าแจกแต้มให้คนไทยไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกียร์เขาดีขนาดไหนนะฮะ แต่เกียร์ผมมี7ดาว1ชิ้นแล้วก็ limited 2ชิ้นน่าจะพอใช้ได้อยู่ โอ้มูเยลลี่นะฮะ buff หลบ skill พิวมากเลยครับ แต่ร่างนี้เขายังไม่มีลำเนาเย้ายวนนะผมเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ถ้าเป็น นะครับ พอสู้ได้นะ ถึงตัวผมจะเก่า 5-6 ปีแล้วก็เถอะ แต่พอสู้ได้ว่าอุ้ยอันนี้ดาวินชี ผมโดนดาวินชีเล่นครับทุกคน โอเค ดาวินชีตายแล้วครับ ตัวใหม่นี่ buff เท่มากเลยนะครับ รวมถึง แอนิเมชันการเดินการตีนี่ผมว่าเท่หมดเลย แต่ skill เหมือนมันยังไม่ค่อยสุดนะครับ ทั้ง combo ความสามารถ hyper ก็ไม่มี มีความสามารถ เฮือกสุดท้ายนะ เอาไว้ลุยด่านยากก็ผมว่าพอใช้ได้อยู่ มีสลับมี stun นะ ถือว่าครบเครื่องเลยสำหรับตัว ชินระ ใช้ลุยด่านยากคู่กับมูนเยลลี่นี่โหดมากครับ นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมดองรูบี้ได้พอเปิดเกียร์คริสต์มาสนะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ